เป็นอีกเกมที่แฟนๆเนี่ยรอคอยกันมานานหลายปีแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็กำลังจะได้เล่นกันแล้วนะครับกับ Party Animals นะครับ และนี่คือทุกอย่างที่คุณควรรู้ก่อนจะกดซื้อเกมนี้มาเล่นกันในวันที่ 20 กันยายนนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ข้อแรกก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่เกมฟรีนะ Party Animals เนี่ยจะวางจำหน่ายบน PC ผ่านระบบ Steam ในราคา 2 เวอร์ชันเวอร์ชันแรกเนี่ยก็คือ 439 บาทนะครับแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือ 659 บาท โดยที่ทั้ง 2 เวอร์ชันเนี่ยจะมีความต่างกันตรงที่ของแถมเท่านั้นนะครับ โดยเวอร์ชัน Deluxe เนี่ยจะได้เป็น skin ชุดอาบน้ำนะครับแล้วก็เงิน Nemo Bucks เนี่ยที่เอาไว้ซื้อ skin ภายในเกมนั่นเอง ใครนะครับที่ไม่ได้ชอบแฟชั่นนักเนี่ยก็เลือกตัวถูกเอาก็ได้นะ ประหยัดตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่าเด้อ ต่อมานะครับข้อ2เนี่ยโหมดของเกมการเล่นเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามด่านอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมไปลองมาเนี่ยสนุกมากๆนะครับใครที่สงสัยว่าโหมดเกมนี้มันเยอะแค่ไหนเนี่ยเราบอกเลยว่าจากที่ลองเล่นช่วง Play Test นะครับก็ขนาดยังเปิดไม่หมดนะก็มีหลายโหมดที่ผมชอบมากๆ อย่างเช่นไอ้ด่าน Factory นะที่มันแย่งเยลลี่หมีกันนะครับไปปล่อยลงฐานตัวเอง หรือว่าโหมด Ice Hockey นะครับที่ทั้ง 2 ทีมจะต้องช่วยกันผลักลูกน้ำแข็งขนาดใหญ่เข้าประตู นึกสภาพเป็น Rocket League ครับแต่ว่าเป็นสัตว์มายกพวกตีกันนั่นแหละนะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่บางส่วนจากช่วง Play Test เท่านั้นนะครับ เกมเต็มเนี่ยน่าจะมีเยอะกว่านี้แน่นอน แต่เท่านี้ก็เรียกเสียงฮาได้มากมายแน่ๆแล้ว เล่นกับใครนะครับก็สนุกจะเล่นคนเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็จากรอบทดสอบนี้เนี่ยตัวเกมยังเปิดโหมดกับ map มาไม่ครบนะครับ ไว้เราเดี๋ยวเกมเต็มเนี่ยเรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง ต่อมานะครับสัตว์น้อยนุ่มฟูที่มีให้เลือกเล่นในเกมนี้เนี่ยมีมากกว่า 28 ตัวนะครับ อันนี้บอกตรงๆว่าโอ้โหโคตรช็อกนะคือตอนเราเล่นตอนเล่นเกมช่วง beta ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็เห็นสัตว์อยู่แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเนาะแต่พอเปิด Play Test รอบนี้เหอลากไปจนสุดจอนะครับนับดูแล้วใน28 ตัวแบบตึงๆนะครับแล้วแต่ละตัวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกแบบมาลวกๆนะมันดูดีนะครับดูน่ารักแล้วก็กวนบาทามากๆมีเอกลักษณ์ในตัวเองเนี่ยแทบจะครบทุกตัวเลยแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถปรับรูปลักษณ์ภายนอกของมันได้นะครับก็คือสีลำตัว แถมยังมี outfit หรือว่า skin ให้เลือกใส่มากมายนะครับบอกเลยว่าทาสสัตว์ไม่ว่าจะน้องหมา น้องแมว น้องลิง น้องแรด น้องกิฟเชอรี่ น้องวายอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็สามารถปรับตัวละครได้ตามใจชอบเลยฟินแน่นอนนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ เกมนี้เนี่ยมีระบบ Quick Match นะครับแล้วก็สร้างห้องตบตีกันเองกับเพื่อนได้ด้วย ผมว่านี่เป็นหัวใจสำคัญที่หลายคนอาจจะพิจารณาว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะ เพราะว่าเกมมันเนี่ยอาจจะต้องการเพื่อนเล่นถึงจะสนุก แต่สำหรับเกมนี้นะเขามีระบบ Quick Match หรือว่าระบบหาห้องอย่างรวดเร็วนะครับที่ถือว่าเป็นระบบยอดนิยมของเกม Online สมัยนี้ กดปุ๊บนะครับหาห้องไปไล่ต่อยกับชาวบ้านได้เลยทันทีนะครับแต่กรณีที่เพื่อนเยอะอยากฟาดกันเองเนี่ยเกมก็มีระบบสร้างห้องให้เข้ามาลุยกันเองได้นะครับโดย 1 ห้องจะรองรับผู้เล่นได้สูงสุดถึง 8 คนด้วยกัน เพื่อนเยอะก็ไม่ลำบากแล้วครับทีนี้หรือว่าใครสาย lone wolf นะครับหมาป่าเดียวดายเพื่อนไม่ครบโทษโทษโทษนะฮะกดคนเดียวเนี่ยเลยก็ได้เช่นกันนะครับไปหาเพื่อนจากในเกมเอา หรือว่าไปไล่ตบเขาเอาก็ได้เหมือนกัน และข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะผมเกมนี้เนี่ยลงให้กับ PC และ Xbox ก่อนเท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับชาว PlayStation ด้วย แต่คิดว่าน่าจะมีเกมอื่นรอเล่นกันไปก่อนนะ คือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานว่าตัวเกมจะไปลงให้กับเครื่อง PlayStation ไหมนะครับ แต่ผมคิดว่ามันลงแน่ๆแหละ อาจจะตามไปทีหลังนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงที่เกมมันวางจำหน่ายเนี่ยนะครับวันที่ 20 นี้ก็จะเล่นกันได้แค่บน PC และ Xbox เท่านั้น ส่วนใครที่สมัคร Xbox Game Pass หรือว่า PC Game Pass ไว้ก็สบายเลยนะครับ เพราะว่าเล่นได้ตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดตัวเลย แต่ใครจะเสียเงินให้กับ skin หรือว่าแฟชั่นก็เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีนะ ผมเชื่อว่าน่าจะล้มละลายกันระดับหนึ่งเลยนะ รายละเอียดของเกมส่วนอื่นก็จะเหมือนกันกับเกม Online ทั่วไปนะครับ มี challenge หรือว่าภารกิจรายสัปดาห์ รายวันให้เราทำเพื่อรับเงินรางวัลนะครับ มีระบบ Battle Pass นะครับที่จะได้ skin แบบ Limited แบบเกมอื่นๆนะครับ แล้วก็คอนเทนต์แบบเต็ม 100%เนี่ยเราจะต้องมาจับตารอดูกันได้ในวันที่ 20 กันยายนนี้นะครับ และนี่ก็คือ 5 ข้อสั้นๆนะครับที่เราอยากให้เพื่อนๆเตรียมตัวกันเอาให้ดีนะครับ ส่วนตัวคิดว่านี่เป็นอีกเกมที่มี potential สูงมากๆนะ หลังจากได้ลองเล่นมาแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากตอนปี 2020 ที่เราได้เล่น beta กันไปรอบแรกพอสมควรนะครับ แล้วก็ ผมว่ามันมีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะครับตอน beta ก็คือมันสลับมาเป็นเซิร์ฟเวอร์โซนเอเชียไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือมันจะเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะเจอ ping 200 300 ตลอดนะครับ หรือว่าต่ำสุดเนี่ยก็ประมาณ 190 นะครับ เพราะว่ามันไป detect เซิร์ฟเวอร์อยู่อเมริกาโน่นเลยนะครับ กดต่อยไปเนี่ยโอ้โห1-2 วิกว่าจะออกนะครับ มันก็ทำลายประสบการณ์ในการเล่นพอสมควร ก็หวังว่าตอนเปิดจริงเนี่ยจะจัดการตรงนี้ได้นะ เพราะว่าผมเห็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียละ ping มันจะอยู่ที่ประมาณ 80-90 เท่านั้นนะ ถึงมันจะเยอะนะครับ แต่ผมว่ามันก็น่าจะดีกว่าหลักร้อยแน่ๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Party Animals ครับ ซึ่งตัวเกมมีวางจำหน่ายเนี่ยในวันที่ 20 กันยายนนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะ ใครสนใจไปกดซื้อกันเอาไว้ หรือว่ารอเล่นกันบน Xbox Game Pass ได้นะครับ เอาล่ะ ถ้าชอบวิดีโอตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆ จากช่องของผม The Yoice Official นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ